ออกมาแล้วครับทุกคน นี่ โอ้โห สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาเก็บหัวของ ดอกปทุมมานะครับผมนี่ก็เป็นตัวอย่างที่ผมได้เก็บไปบ้างแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูดอกกันนะครับตอนนี้เขายังมีดอกออกอยู่บ้างนะครับเดี๋ยวให้ดูว่าดอกเขาสวยประมาณไหนนะครับผม นี่เลยครับผมปกติฤดูนี้ ดอกเขาต้องไม่ค่อยมีไม่มีแล้วนะครับเพราะว่าเขาต้องพักตัวนะ เขาจะพักตัวกันช่วงนี้นะครับแต่ดอกยังสวยงามอยู่เลยไม่เป็นไรเราปล่อยให้เขาโตต่อไปก่อนนะครับสำหรับปทุมมาต้นนี้นะส่วนต้นที่ผมจะเก็บนะครับผม ต้นที่ผมจะเก็บ ประมาณนี้ก็ยังไม่ค่อยได้มันยังเขียวๆอยู่นะครับ มันต้องงดน้ำงดน้ำก่อนเก็บบ้างนะครับอ่ะอย่างต้นนี้ ต้นนี้คือสามารถเก็บได้แล้วนะครับผมต้นนี้สามารถเก็บได้แล้ว นี่ก็เป็นที่ผมขุดไปนะครับที่ผมขุดไปนะ ขุดไปเดี๋ยวเรามาขุด ตรงนี้ต่อกันดีกว่านะครับตรงนี้ยังขุดไม่เสร็จนะตรงนี้ยังขุดไม่เสร็จ ผมก็จะขุด หัวเขาตรงนี้นะครับ นี่ก็ส่วนใหญ่ก็แห้งแล้วนะครับจะมีใบเขียวติดมาเล็กน้อย นี่ก็ที่ปลูกไปแล้วนะครับผมแห้งไปละ นี่เราเจอ ตอเขาแล้วครับ อยู่ตรงนี้ครับทุกคน นี่เดี๋ยวเรามาเล็งตรงนี้กัน ได้ดูที่ เกษตรกรเขานิยมปลูกนะครับก็จะเป็นช่วงประมาณช่วงมีนาครับผมหลังจากที่พ้นหนาวไปนะครับเขาก็จะเริ่มปลูกเริ่มลงหัว เขาก็จะได้เก็บดอกประมาณเดือนพฤษภามิถุนาครับ หลังจากนั้นก็เก็บดอกได้ยาวๆเลยนะจนแบบ จนเข้าหนาวนะครับ ก็จะมีช่วงที่แบบพักตัวไปบ้างช่วงฤดูหนาว มาครับ มาครับ ใกล้ได้แล้ว โอ้โห ออกมาแล้วครับทุกคน นี่ โอ้โห นี่ครับทุกคน ออกมาแล้ว หัวเขา คือตรงนี้นะครับหัวเขาคือตรงนี้นะ ตรงนี้เหมือนเป็นแบบ ปุ่มรากตุ่มรากเขาอะครับ นี่อันนี้ผมก็แบ่ง หัวเขาออกจากกันมาคนเป็นเป็นคนละหัวกันนะครับคนละหัวกัน อ่ะ นี่ สวยงามแบบหืมอวบๆสวยมากนะครับถือว่าสวยนะหัวแบบนี้ โอเคอันนี้ก็เดี๋ยวผมเอาดินออกนะครับ อย่างนี้เดี๋ยวผมก็จะเอาไป ผึ่งไว้นะครับผึ่งในที่ร่ม แล้วก็รอช่วงประมาณปลายปลายกุมภานะครับต้นต้นมีนาเดี๋ยวก็จะปลูกต่อ นี่ โอ้อันนี้มีหัวเล็กๆรูดออกมาหนึ่งอัน <laughs> นี่อันนี้ได้มาสามแล้วนะครับได้มาสามแล้วจะมีอีกหรือเปล่า <laughs> โอ้นี่นี่นี่อันนี้อีกอัน สี่หัวนะครับผมปลูกไปแค่หัวเดียวนะตอนที่ผมปลูกไปตอนแรก โอเคมีประมาณนี้นะครับปลูกหนึ่งได้ประมาณสี่ โอ้ เพียบ แล้วก็เดี๋ยว ผมขอขุด อีกสอง สองที่นะครับก็คือ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้อันนี้เดี๋ยวรอเขาแห้งกว่านี้อีกนิดนึงก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทั้งหมดเนี่ยจะได้ทั้งหมดกี่หัว อ่าแล้วก็ <laughs> สำหรับตรงนี้นะครับผมก็ขุดออกมาได้ ไปบ้างแล้ว เท่าไหร่เอ่ย ขุดยากมากครับเพราะว่า เว้นน้ำ มีตรงนี้อีกหัวหนึ่ง <laughs> เอาออกมาไม่ได้สักที อึ๊บ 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 แน่นมาก โอ้โห ได้แค่นี้ได้ประมาณนี้นะได้แค่นี้ <laughs> โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาแบ่งตรงนี้ดู อันนี้ได้หนึ่งสอง สามนะครับผม ถ้ารวมอันนี้ก็ สี่ห้านะครับสี่ถึงห้าอันนี้ก็ สุดท้ายครับผม เหนื่อยมาก โอเค โห หนึ่งสอง อุ้ย หนึ่งสองสาม สี่ครับผม สรุปแล้วได้ประมาณ สี่ถึงห้าถึงหกนะครับ นี่อันนี้ นี่ได้หก โอเคเดี๋ยวเราไปดูสรุปกัน นี่ครับผม สรุปมาแล้วนะครับได้เยอะมากนะครับ ตอนที่ผมปลูกไปหนึ่งหัวนะ ก็จะได้กลับมาประมาณสี่นะครับถึงหก สี่ถึงหกหัว ก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่ คุ้มค่านะครับผม <laughs> เนาะแต่เราก็ต้องลงแรงค่อนข้างเยอะเลยแล้วก็อาศัยระยะเวลานะครับผม อันนี้ก็สามารถเอาไปปลูกได้นะครับ เดี๋ยวรอช่วงประมาณกุมภานะครับ กุมภามีนา เดี๋ยวเราไปปลูก เดี๋ยวก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวให้ดูดอกก่อน ให้ดูดอก มีสองสีครับผม นี่เลยครับผม อันนี้พันธุ์แรก อันนี้เป็นสีชมพู เข้ม สีชมพูเข้มนะครับ Lobstar Lobstar ชมพูเข้ม ในส่วน Love Elf นะครับ Love Elf สีชมพูอ่อน น่ารักมากเลยนะครับ น่ารักมาก โอเค สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่ชอบคอนเทนต์แนวนี้ก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะ ผมก็มีต้นไม้ดอกไม้ในสวนอีกเพียบเลยนะครับผม อีกเพียบเลยนะ ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับ อยากให้รีวิวต้นไหน ก็บอกกันได้เลยวงเล็บที่ผมปลูกไว้นะครับผม <laughs> ที่ผมปลูกไว้นะ โอเค